大家好สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนเรื่อง เออ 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 แปลว่าหิวค่ะ เราจะมารู้จักคำนี้พร้อมกับแต่งประโยคกันนะคะ ลองออกเสียงตาม老师นะคะ เออ เออ แปลว่าหิวค่ะ ถ้าจะพูดว่าคุณหิวหรือยัง จะพูดว่าหนีเออเลอมาหนีเออเลอมา แปลว่าคุณหิวหรือยังค่ะ หมายถึงการหิวข้าวนะคะเด็กๆ ฉันหิวมาก ภาษาจีน พูดว่า我很饿我很饿แปลว่าฉันหิวมากค่ะ ถ้าจะพูดว่าฉันหิวแล้ว ภาษาจีน พูดว่า我饿了我饿了แปลว่าฉันหิวแล้วค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ เราไปหาของกินกันเถอะ จะพูดว่า我们去找东西吃吧我们去找东西吃吧แปลว่าเราไปหาของกินกันเถอะ เราจะตอบว่าดีเลย เราไปกันเถอะ ภาษาจีนพูดว่า 好我们走吧好我们走吧เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เราใช้คำว่าเออได้หลายประโยคเลย ลองทบทวนดูกันอีกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ใจเจียน